รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อย กว่าประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ
เที่ยวชมอุโบสถวัดมอญฝังมุกสุดวิจิตรงดงาม ตามหากาละแมรามัญ จังหวัดสมุทรสงคราม สัมผัสความสดใส ดาวดวงใหม่คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น หก ที่มาพร้อมกับพลังของเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน และอร่อยเมนูไข่แบบพื้นเมืองเหนือกับเมนูไข่ป่ามไข่มดแดง
วันนี้พิธีกรสาวสวยของเราน้องปุ๊กกี้จะพาท่านผู้ชมไปตามล่าหากาละแมรามัญที่จังหวัดสมุทรสงครามไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาคสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิถีสี่ภาควันนี้นะคะปุกกี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดศรัทธาธรรมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และในวันนี้นะคะปุกกี้ก็มีภารกิจหนึ่งอย่างที่ต้องทำค่ะ นั่นก็คือการมาตามหากาละแมรามัญสูตรโบราณค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาถึงวัดแล้วเดี๋ยวปุกกี้จะพาคุณผู้ชมเข้าไปกราบพระ และชมความสวยงามของอุโบสถกันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
วัดศรัทธาธรรมหรือวัดมอญเป็นวัดหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่มีอุโบสถไม้สักทองฝังมุกแท้รูปเรือสำเภาค่ะ โดยภายในอุโบสถนะคะ จะมีพระพุทธชินราชเป็นพระประธานให้เราได้กราบสักการะขอพรค่ะ และผนังด้านหลังองค์พระประธานนะคะ จะเป็นภาพพระประจำวันเกิดค่ะ ส่วนผนังฝังมุกด้านข้างทั้งสอง จะเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และเรื่องราวในรามเกียรติ์ค่ะ ปุกกี้ได้มาสัมผัสใกล้ๆแล้ว งดงามที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็กราบพระกันเรียบร้อยแล้วนะคะถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะไปทำภารกิจนั่นก็คือการตามล่าหากาละแมรามัญสูตรโบราณที่ซ่อนอยู่ในวัดแห่งนี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมแป๊บนึงนะคะเห็นเหมือนกันไหมคะขอโทษนะคะ ขออนุญาตถามหน่อยนะคะอันนี้ใช่ขนมกาละแมรามัญสูตรโบราณหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ส่วนไหนของวัดแห่งนี้เหรอคะกำลังตามหาอยู่เลยค่ะ
อ๋อหาง่ายๆเลยนะคะก็แค่เดินตามกลิ่นหอมทางด้านนี้อะค่ะ
โอเคเลยค่ะขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมคะเราได้เบาะแสแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นถึงเวลาแล้วค่ะเราไปตามล่าหากาละแมรามัญกันเลยตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
กาละแมรามัญเนี่ยจะเกิดที่ชุมชนมอญอย่างเดียวค่ะคำว่ารามันนะคะ
อ๋อ
แปลว่ามอญนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ที่แค่วัดศรัทธาธรรมจังหวัดสมุทรสงครามเท่านั้น
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ
เมื่อกวนกาละแมจนได้ที่แล้วตักขึ้นใส่ถาดพร้อมนำใบกาบหมากมาห่อกาละแมตอนร้อนๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งความพิเศษของกาละแมที่นี่นะคะ ก็คือการห่อด้วยใบกาบหมากนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยดูดซับน้ำมันและความหืนที่สำคัญนะคะ ใบกาบหมากยังช่วยเพิ่มกลิ่นหอมอ่อนๆให้กับกาละแมของเราอีกด้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะมาสมุทรสงครามวันนี้นอกจากจะได้มาชมอุโบสถฝังมุกที่สวยงามแล้วปุกกี้ยังได้มาลองชิมกาละแมรามัญสูตรโบราณซึ่งเป็นของดีของเด็ดของที่นี่อีกด้วยค่ะอร่อยมากๆเลยถ้าอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนคุณผู้ชมต้องหาเวลามาชิมด้วยตัวเองให้ได้เลยนะคะและในสัปดาห์หน้าวิถีสี่ภาคจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนั้นต้องรอติดตามนะคะช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อื้อหือหอมน่ากินมากๆเลยค่ะขอบคุณน้องปุ๊กกี้ที่ซื้อมาฝากนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านผู้ชมปอขอไปชิมกะละแมรามัญส่วนท่านผู้ชมพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดพบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิตได้ร่วมสานฝันวัยรุ่นยุคใหม่ กับการค้นหาสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น หก พร้อมมอบรางวัลทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน สาม ทุน ให้แก่เด็กหญิงจิยาพัฒน์ตันติกิติชัยกุล นางสาวสวิตาคำฝอย และนายณภัสเสงเกี้ยง
มหาวิทยาลัยรังสิตได้เล็งเห็นถึงคุณภาพการศึกษาของเยาวชนไทยตั้งแต่ปัจจุบันนะครับจนถึงอนาคตคณะทุกคณะสาขาทุกสาขาในมหาวิทยาลัยรังสิตได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปด้วยครับสำหรับเยาวชนไทยแล้วเนี่ยถ้าได้รับการศึกษาที่ดีแน่นอนว่าสังคมหรือประเทศชาติมันก็จะส่งผลให้ดีขึ้นเรามองเห็นว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีคุณภาพและในการที่เขาเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อยอดจากกิจกรรมที่เขาได้ร่วมทำกิจกรรมในค่ายต่อยอดมาช่วยเหลือสังคมยกตัวอย่างเช่นโครงการผ้าไทยสี่ภาคนะครับของมหาวิทยาลัยรังสิตก็จะมีกลุ่มชุมชนที่ทำและก็ทอผลิตผ้าตรงส่วนนี้เราก็เอาผู้มีความรู้นะครับทางด้านเรื่องผ้าไทยเนี่ยไปให้ความรู้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนมีอยู่แล้วสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้นครับ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้ง ความอร่อยในตำนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้เป็นตอนพิเศษต้อนรับพลังคนรุ่นใหม่ที่คิดดีทำดีเป็นเยาวชนไทยห่างไกลการพนันผู้มุ่งมั่นเดินตามความฝันด้วยทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะตัวฝ่าด่านผู้สมัครกว่า หนึ่งพัน คนและการคัดเลือกจากคณะกรรมการอย่างเข้มข้นจนคว้าฝันเป็นจริงรับเงินรางวัลและทุนการศึกษารวมกว่า หนึ่งล้านบาทพร้อมโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและมูลนิธิปัญญาวุฒิได้แก่น้องอาร์ตอภิชิตพิเชษธรรม น้องเชียร์จิยาพัฒน์ตันติกิติชัยกุล น้องต้นหอมปพิชยาวราตินัน น้องแม็กบุ๊กปัณทัศน์อ่องพิมาย น้องปริมสิรินยาพรฤกษุนันท์ น้องผักหวานรินทรายชูรัตน์น้องใบตองพิมวลันดุษฎีปรีชา น้องเคนณภัทรเสงเกี้ยง น้องใบบัวสวิตาคำฝอย และน้องแอมเพชรลดาศรียัน เส้นทางกว่าจะมาถึงความสุขความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ภายใต้กิจกรรมโครงการคิดใสไทยแลนด์จะเป็นอย่างไรเราไปรับฟังพร้อมๆกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นหก
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วค่ะ สุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นหกค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห สดใสร่าเริงมากๆนะคะ ลงจากเวทีมาจนถึงวันนี้ ความรู้สึกตั้งแต่อยู่ในค่าย แล้วก็มาอยู่ในรายการวาไรตี้สี่ภาคของเราค่ะ น้องอาร์ตก่อนเลย
ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับ ความรู้สึกกดดัน ความรู้สึกที่ได้ปลดปล่อย มันก็ยังรู้สึกอยู่ในใจผมอยู่เลยครับ
และโดยเฉพาะในวินาทีที่ประกาศว่าชนะเลิศ
ตอนนั้นก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ รู้สึกว่า นี่เราถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย รู้สึกว่ากิจกรรมที่เราทำในค่ายมา สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่แรกมันออกผลวันนี้แล้ว
อือหืออ่ะปรบมือปรบมือให้หน่อยค่ะ คราวนี้เราจะไปเกาะติดขอบเวทีคิดใสไทยแลนด์รอบชิงชนะเลิศ ความสามารถที่แสดงบนเวทีวันนั้นผักหวานแสดงอะไรคะ
ระบำบายศรีสู่ขวัญค่ะ
ทำไมถึงเลือกการแสดงชนิดนี้มา
การแสดงที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคลค่ะในว่าไม่ว่าจะเป็นพิธีมงคลต่างๆ แสดงถึงการต้อนรับแบบมีมิตรภาพค่ะ แล้วก็อบอุ่นที่สำคัญก็คือผักหวานนะคะ รักในความเป็นไทยค่ะ อยากจะสืบสานต่อวัฒนธรรมไทยนะคะ ให้เยาวชนรุ่นถัดไปนะคะ ได้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยนะคะน่าอนุรักษ์แค่ไหนค่ะ
วันนั้นพี่ปริมแสดงอะไรคะ
ค่ะวันนั้นหนูร้องเพลงนะคะ แล้วก็เอ่อเต้นไปด้วยค่ะ อยากจะสื่อถึงว่าตัวเรานะคะเป็นแอเรียลนะคะ ซึ่งอยากจะอยู่ในโลกที่สวยงาม ซึ่งนั่นก็คือโลกที่ห่างไกลการพนันค่ะ
เยี่ยมปรบมือปรบมืออ่ะพี่ต้นหอมเลย
ค่ะก็แสดงเกี่ยวกับทั้งมีการร้องเพลงเล่นเปียโนไปด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ
ลุกขึ้นมาร้องเพลงพร้อมกับเต้นเล็กๆน้อยๆค่ะ
ไม่ไม่เล็กน้อยนะเต้นวันนั้น เล็กน้อยเหรอคะวันนั้นแบบเต้นจัดเต็มมากเลย โอเค น่ารักสดใสมาก ต่อด้วยน้องเชียร์เลยค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็คือร้องเพลงตีกลองแล้วก็เต้นค่ะ
นี่ก็เยอะเหมือนกัน เรียกว่าทุกคนนี่แบบขนความสามารถมาเต็มที่เลยนะคะ น้องแม็กบุ๊กใช้ความสามารถพิเศษอะไรในการเอาชนะใจคณะกรรมการคะ
เล่นดนตรีครับ เล่น มีอยู่สามอย่างที่ผมเล่นคือจะเข้ขลุ่ยแล้วก็ เปียโนครับ ผมก็อยากจะสื่อถึงความเป็นตัวเองครับ ที่ผม ชอบ อะไรหลาย ๆ อย่างของแต่ละประเทศครับ มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของผมครับ
ตัวตนของศิลปินใหญ่ค่ะ ศิลปินใหญ่ระดับโลกน้องใบตอง
หนูก็ได้แสดงการร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ โดยการสื่อว่านักร้องบ้านนอกนะคะ จะเข้าเมืองกรุงไปตามหาความฝันค่ะ
ซึ่งเสียงใบตองสะกดคนทั้งหอเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปพี่เคนค่ะ
สำหรับเคนนะครับวันนั้นก็เป็นการแสดงรำครับ เปิดด้วย อีสานครับก็คือสื่อถึงการเป็นเอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมไทยที่ชัดเจนมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่าก็ทำเต็มที่มากๆครับ
เอาละค่ะ แต่ละคนก็แสดงความสามารถสุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะ แต่มาถึงหนุ่มคนนี้ค่ะ แหวกมาจากเพื่อนๆเลย แรปออกมาทีเดียวสำหรับหนุ่มอาร์ต
ใช่ครับ ผมก็แต่งเพลงชื่อเพลงว่าหมดตัวครับ คือผมอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นปัญหาในสังคมอะครับ ผมอยากให้เห็นถึงโทษ อยากให้เห็นถึงปัญหาของมัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะรับรู้ถึงความรู้สึกที่ผมพูดออกไปในเพลงครับ
อ้อ จะผมพูดว่าคิด เอ้าคุณพูดว่าใส say คิด คิด จะผมพูดว่าคิด เอ้าคุณพูดว่าใส say คิด คิด ใครว่าการพนันไม่ดีเล่นแล้วมันไม่ได้ดี Let's put your hands up ใครว่าการพนันไม่ดีเล่นแล้วมันไม่ได้ดี Let's put your hands up เอาทางซ้ายใครว่าการพนันไม่ดีเล่นแล้วมันไม่ได้ดี Let's put your hands up
ทั้งหมดนั้นคือความสามารถพิเศษที่เอาชนะใจคณะกรรมการบนเวที แต่ความสามารถพิเศษในค่ายนี้สิคะท่านผู้ชมคะสุดแสนเกินจะบรรยายได้นะคะ <laughs> ว่าโอ้โหอยู่ในค่ายแต่ละคนนี่มีวีรกรรมแตกต่างกันไปเลยค่ะ เอาความทรงจำเอาความประทับใจสุดๆของอาร์ตที่อยู่ในค่ายเลยค่ะว่าตรงส่วนไหนคะ
เป็นเรื่องของมิตรภาพครับ
ค่ะ
เราทุกคนมาด้วยความคิดที่ว่าเรามาแข่งขัน
แล้วก็มาจากคนละจังหวัดทั่วประเทศ
ถูกต้อง
อย่างอาร์ตนี่เป็นหนุ่ม
กรุงเทพมหานคร
น้องเชียร์
สุราษฎร์ธานีค่ะ
น้องเชียร์สุราษฎร์ธานีน้องผักหวาน
จากกรุงเทพมหานคร
แล้วน้องปริม
นนทบุรีค่ะ
อ่าพี่ต้นหอม
นครปฐมค่ะ
อ่าพี่พี่แม็กบุ๊กล่ะคะ
นครราชสีมา
หนุ่มโคราชอ่าตอนน้องใบตอง
กรุงเทพมหานครค่ะ
อ่าแล้วก็พี่เคน
ครับนครราชสีมา
เห็นไหมแต่ละคนมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วมาอยู่รวมกัน
ไม่มีอะไรอีโก้หรืออะไรที่จะรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ ทุกคนพยายามเปิดอกเปิดใจ
โอ้โห พี่อาร์ตพูดแบบนี้เนี่ยเรียกว่าตรงใจทุกคนเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอ้โห เสียงดังมากมาย มิตรภาพยิ่งใหญ่มากสำหรับค่ายคิดใสไทยแลนด์ แต่ละคนชอบฐานไหน เพราะอะไร
ก็สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบกิจกรรม อาร์ ซี ถ้าพูดถึงคำว่ามิตรภาพมันสามารถเห็นได้ทุกส่วนในแคมป์
ครับ
แต่ อาร์ ซี เนี่ยมันจะเจาะลึกลงไปในเรื่องของทีมเวิร์ก
ครับ
เราต้องวางระบบเราต้องช่วยกันหาคำที่ว้าว ฟังแล้วมันอลังการครับ
เช่น
success sustainable ผมรู้สึกว่า มันเป็นคำที่เราต้องการสิ่งนี้ แต่ความสำเร็จมันก็ต้องยั่งยืน นี่คือสิ่งที่ผมได้เลยครับ
แล้วอะไรอีกคะ ไล่เลย
ก็มี crisis แล้วอะไรอีกนะ เดี๋ยว พี่ต้นหอม
อ่า
พี่ต้นหอมให้พี่ต้นหอม
ต้องเรียกหาเพื่อนละเอาพี่ต้นหอมพี่ต้นหอมอ่า
ก็อย่างกลุ่มของต้นหอมนะคะ ก็ได้คำว่า crisis and opportunity เราจะไม่เอาชีวิตไปสู่วิกฤตนะคะ ทุกคนเราจะต้องหาโอกาสให้กับชีวิตของเราเสมอค่ะ โดยเฉพาะการพนันนะคะ ทุกคนวิกฤตที่สุดเลยนะคะ อย่าไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะคะ
โอ้โห สุดยอด เก่งมากอ้าว อาร์ ซี คำต่อไป
ก็คือคำว่า friendship and charity ค่ะนั่นก็คือมิตรภาพและการแบ่งปันค่ะ
ว้าว
ซึ่งกลุ่มเราก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะสามารถเห็นได้เลยว่าทุกๆกลุ่มมีคำว่า friendship แล้วก็ charity ค่ะ
โดยเฉพาะ charity การแบ่งปันให้แก่กันและกัน แล้วยังแบ่งปันให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่ใบตองอธิบายหน่อยคืออะไรคะ
ค่ะ ก็คือพวกเรานะคะไปเก็บขยะนะคะที่หาดบางเสร่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะนะคะพวกเราเก็บได้ประมาณ สิบสี่กิโลจุดแปดจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่หนูได้ทำเก็บขยะนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนะคะ รักทะเลมากๆเลยค่ะ
เอาน้องเชียร์
หนูมีแรงบันดาลใจที่ครูเบลก็มวยนี่ค่ะ
อ๋อนะ
นี่แหละค่ะครูปอ หนูก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็แบบโหเขามาสอนให้เราแบบนี้เลยเหรอ มัน happy มากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ ทุกๆคนนะคะ คือทำเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคนมากเลยค่ะ โดยเฉพาะตัวหนูเหมือนกันค่ะ
เอาสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะไปดูภาพกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จะตามฝันวิ่งตามฝันไล่ตามฝันฝันนั้นต้องเป็นจริงสักที จากวันนี้นาทีนี้ที่ตรงนี้ฉันจะสู้ไปให้ถึงฝัน
ไปต่อกันเลยคิดใสไทยแลนด์โมเดลเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายพวกเราในการเข้าแคมป์เลยนะคะน้องต้นหอมอธิบายหน่อยว่าคิดใสไทยแลนด์โมเดลที่คิดในกลุ่มของต้นหอมคืออะไรคะ
จัดกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆเยาวชนคนไทยเนี่ยได้เข้ามาทดลองค้นหาตัวเองดู เพื่อที่จะได้รู้ว่าในชีวิตเราเนี่ยมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมายโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนั่นเองค่ะ
หนูก็เลยทำโครงการที่ชื่อว่า
ออนไลน์ออนใจห่างไกลการพนัน
ในวิชาของ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอรธนวัฒน์ค่ะ
โอ้โหไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
ให้คุณห่างไกลการพนันซะ นี่คือสิ่งที่ครอบครัว Gero Man Gero คือ จี แอล โอ Government Lottery Office
อ่ะต่อไปน้องปริมบ้างค่ะ
ปริมนะคะ ปริมชอบวิชา The Art of Personal Talk ของครูปอค่ะ
โอ้ เอาปรบมือหน่อยสิคะ น้องปริมเป็นเด็กที่มีวิสัยทัศน์มาก <laughs> คุณครูปอสอนเองอ่ะเอาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะหนูรู้สึกว่าการพูดแล้วก็บุคลิกภาพนะคะ รู้สึกว่าเราต้องคิดก่อนพูดค่ะ เราต้องคิดดี แล้วก็ต้องจิตใจดีค่ะ แล้วเราก็จะพูดแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ
เยี่ยมค่ะน้องผักหวานล่ะคะ
เป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจค่ะตั้งแต่ตอนเข้าค่ายนะคะจนมาเรียนคลาสครูปอนะคะทำให้ความมั่นใจของผักหวานนะคะเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะแบบทำให้ตัวเองได้เห็นว่าตัวเองก็พัฒนาได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ว้าวเยี่ยมมากๆของพี่เคนบ้างค่ะ
ครับของเคนชอบการแสดงมากๆเลยครับเพราะว่า
อืม
ส่วนตัวเรียนด้านสายนิเทศศาสตร์อยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนกับครูเติ้ลซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงก็ทำให้เราได้รู้ว่าการแสดงทุกคนสามารถเป็นนักแสดงได้และสิ่งสำคัญเลยนะครับที่ครูเติ้ลได้บอกเนาะก็คือการแสดงคือการที่ไม่ต้องแสดงคือการที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยจะต้องเชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นนั่นเองครับ
อืม เจ๋งสุดเลยเดี๋ยวเรารอดูผลงานคุณเคนนั่นเป็นนักแสดง ไปที่น้องแม็กบุ๊กบ้างค่
ครับผมก็ชอบวิชาศาสนาและวัฒนธรรมไทยครับก็ได้พับดอกบัวแล้วก็ได้ไปพิพิธภัณฑ์หัวโขนที่สวนนงนุชครับได้ไปืดูความสวยงามลวดลายของหัวโขนครับ
อ ม โอ้โฮ เยี่ยมเลยนะคะ เราได้เห็นภาพรวมของค่ายคิดใสไทยแลนด์ ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่อาจจะรู้สึกว่าทำไมมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ มันเยอะจริงๆค่ะ แต่ทุกอย่างหลักสูตรของเราเข้มข้นมากๆ น้องๆแทบไม่มีเวลาพักเลยนะคะ พูดความรู้สึกห้อง Yes or No หน่อยสิ
ตอนแรกคือบอกได้เลยว่าคิดว่าเตรียมตัวมาดีแล้วนะครับแต่พอเจอห้อง Yes or No ไปนี่คือแบบโหแบบช็อกมากๆเลยครับแต่ว่าพอออกมาก็พูดกับตัวเองนะครับว่าแบบเออนับจากเนี้ยฉันจะสู้และฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็แบบโครงการคิดใสไทยแลนด์คือบอกได้เลยนะครับทุกคนว่ากิจกรรมดีมากๆครับ
อืม ค่ะน้องเชียร์เป็นไงคะ อยู่ในค่ายประทับใจอะไรเป็นพิเศษคะ
ตอนแรกใช่ไหมคะ หนูก็คิดว่าเราเข้าไปเราต้องคิดไว้ว่าเราต้องซ้อมทุกวันเพื่อจะไปโชว์วันที่ สามสิบ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าในแคมป์เนี่ยคือเขาให้ทำกิจกรรมต่างๆ รู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็หนูรู้สึกว่าหนูกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นค่ะได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทีมงานค่ะ
ต่อด้วยพี่ต้นหอมเลย
สิ่งที่ได้จากค่ายเลยนะคะ ก็คือความสุขค่ะ ต้องบอกเลยว่ามาย้อนดูรูปตัวเองจากในค่ายจากวันแข่งขันแล้วเนี่ย รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราสามารถยิ้มได้กว้างขนาดนี้เลยเหรอ เราสามารถมีความสุขได้มากขนาดนี้ในชีวิตเลยจริงๆเหรอ คือค่ายทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นจริง ๆ เลยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วแบบมีความสุขมากกับเขา เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวภายในค่ายคิดใสไทยแลนด์แคมป์เนาะ ซึ่งทุกคนก็สนุกสนานแล้วก็สู้มากๆ เพราะว่าหลักสูตรของเรานั้นเข้มข้นจริงๆ น้องๆก็ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคมาจนถึงวันนี้ เป็นสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ที่เราภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
น่ารักสดใสสมวัย และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกายพลังใจเกินร้อยจริง ๆ ค่ะ อาทิตย์หน้าเราจะติดตามความน่ารักของน้อง ๆ ทั้งหมดกันต่อ กับเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่จะทำให้เราได้รู้จักน้อง ๆ มากขึ้น ติดตามชมกันให้ได้ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นหก
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์กับเมนูที่นำมาฝากวันนี้คือไข่ป่ามติดตามในเมนูสี่ภาคค่ะ
เมนูอร่อยได้ประโยชน์วันนี้ขอเสนอเมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับไข่ป่ามไข่มดแดง อาหารพื้นเมืองภาคเหนือ สูตรอร่อยจากร้านม่านเมืองถนนรามคำแหงค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ไข่ไก่ ไข่มดแดง กระทงใบตอง ต้นหอมและผักชีซอย และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ วิธีทำเริ่มจากตอกไข่ไก่ใส่ถ้วย และเหยาะความอร่อยกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และเคล็ดลับของเมนูไข่ป่ามนี้ก็คือ ห้ามตีไข่ให้เกิดฟองเยอะเกินไปนะคะ เพื่อความเนียนนุ่มอร่อยของไข่ป่ามนั่นเองค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมใส่กระทงใบตองที่เตรียมไว้ และที่ขาดไม่ได้คือไข่มดแดงใส่ลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เตรียมนำเอาไปย่าง โดยขั้นตอนการย่างนำใบตองรองก่อนหนึ่งชั้น แล้วจึงวางกระทงไข่ป่ามลงไประหว่างที่รอไข่ป่ามสุกต้องคอยเปลี่ยนใบตองเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะเสริมใบตองเพิ่มเข้าไป เมื่อไข่ป่ามไข่มดแดงสุกแล้ว โรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชีซอย เท่านี้ก็ได้อร่อยกับเมนูไข่ป่ามไข่มดแดง อาหารเหนือที่ทำง่ายๆ ลำแต๊ๆเจ้า ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมค่ะ ติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้า กฎหมายเลขห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ